สุดสิซื้อหมอปะ
บ่ซื้อซื้อน้ำในโม
บ่ เอาตอนมัน
โอ้เฮาว่าแต่ตัว
เดี๋ยวสิลากหมอมาขึ้นดอก
เอา เดี๋ยวขับเร่งนี่นั่นเวลาหนึ่งนี่ส่งเวลา
ในบนเทือนพี่
มีกินไล่นำสิเชื่อมจิตจะน้อยนำสิเล่นนะ
อืมเอา เอาไปโดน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 ๆมันกินให้มันมีแห้ง
เราเสร็จเองบ่แซ่บหรอก
ก็เผ็ดเผ็ด
บ่ได้ตำได้บ่แซ่บเลย
เออจะไปหาว่ากูกับตำสมบูรณ์แซ่บด้วยกัน
อืม
เงี้ยเอาเลย
ให้มันไปสิ
เออ
เออ ก็นั่นติเอาไว้มันก็เสียแล้ว
ดำปือเลย
ค่อยกินค่อยๆกิน
โอ้ยปวดหัวเท้ากู
มุมเน้นอะใครให้เน้นน้ำมอย
เพราะน้ำมันเผ็ดกินบ่ได้
มอยเน้นให้เน้นน้ำนะ
อันนี้ต้อง ฮู้บ่ต้องเพิ่มอิหยังอีกนี่ ต้องใส่หอยโข่ง
หอยโขง
บ่หอยโข่ง
มันบ่มี หอยเชอรี่
เนาะ ถ้าใส่แบบหอยโข่ง
นี่มันจะใส่ชัวเนาะ
เฮ้ยลอยหนึ่งลอยเดียวเอง
น้อยๆหนึ่ง
เอ๊ะกินนู้นจะกินอะไรเจ๊
หมดแล้ว
ตับปลาเนาะ
หอยเชอรี่เขาส่งออกนอกแล้วก็บ่ได้
โดยแม่โดยโดยพี่เข็ม
ใส่เสียบมาเสียบส้ม
ลอยหนึ่งต้องขับเพชรแล้วน้อยเดียว
เสียบเรือเรือกินดีกูกินบ่กิน
หือ
เสียบ
นี่ถ้วยนี่นี่วะนี่ลอยหนึ่ง
กูยันหอนทอง
อ๋อ อ๋อช่วงมันบ่มีเนาะ
ดูเพื่อนกูมืดแล้วได้ผิดแดงนี่
ช่วงมันมีก็ร้อยหนึ่งโอ้ถุงยังบักใหญ่
ปากลุเลยนะเว้ยเป็ดนี่
บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
ตอนห่อนเนาะ
นี่ฮอนฟองคือฮอนฮอนแดดๆนะ
ต่อไปมาเราสิกินอิหยังอีกแหน่หอยเชอรี่ก็เอามากินแล้วย่างเหยอก็เอามากินเบิดแล้ว
กินขี้กันถากสิ
เกี่ยข้าง
ขี้กันทางเขามาสิบ่เหลือดอกสงสัยสิสิมีวิธีเอามาจัดการอยู่ดอก
เนี่ยนะเกี่ยข้างเลยลิ้นทวจะพ่อเอิงเต็มเลย
เมื่อกี้กันชาติก็จะกิน
อยู่บนทางอะไรเที่ยวอยู่
กบเล็กว่ะ
ขี้กะโรยกับบ่มี
อืม
อืม
หยอดตอกยอดตาลยอดบอกพงบอกพร้าวก็ไปหมดแล้ว
หายากแล้วตัวผ่าสมือเนาะ
เออยาพาราไงวะ
เอานะ
เก้า
อืมอีก 10ปีข้างหน้านี่สิกินอิหยัง
ปากกะไอเฮียมฟังไอเฮียมบ่กูตะไงที่อีก็ดะได้หม
มาทำปลาเบิ่ง
เออเออแม่ อืม ตัวใครชนประทานไหนมา
เออเนาะข้างๆชลประทานเนาะ
ไง คือนัวไปกดโอ้
โอ้ยสมัยสมือให้ซื้อกินสมัยสมือหากินมันมีแล้ว
เรียบลัง
เนาะยังต้องซื้อเขา
แกเนี่ยขัดเลยได้ อืม คุณแม่
เกดูให้ดาโต
นอกับพี่ลือเออคุยไม่เกลียดเฮ้ย
ต่อกี่ก็
ถ้าว่าต่อไปอีกประมาณ20ปีเนี่ย
จับขายหมด
พอได้ได้กินกระปูตัวหนึ่งๆเอามาตั้งไว้น้ำถ้วยนี่ครับว่าคนนั้นคือสิเป็นคนแบบมหาเศรษฐีเลยนะเราซื้อมาคือจะต้นละแสนน่ะนะอามาเพราะมันมันบ่มีแล้วเด้
หายากแล้วเนาะ ถึงยากยังมาตายหมดแล้วเนาะ
ลูกหลานก็สิแล่นมาเบิ่งโอ้มาเบิ่งกระปูมาเบิ่งกระปูคนเลยไปได้กินกระปู
เอาปะไปเชื่อมติดดูเขา
มันต้องมีอะภาพนั้น
เชื่อมจิต
ปูนะโชคนฮอนออกมาอยู่ปากหูเต็ม
ไม่นะเวลามันสูญพันธุ์หมดเด้
วนบ้านเฮานะ
ถึงช่วงที่มัน
แต่ประมาณนี้บ่เว้ย
มันฮ้อนมันออกมาอยู่ปากหู
มาตายอยู่ข้างหน้าวะ
ตัวแรกก็ตายไม่หัว
เออฮ้อนหลายจนมันออกมา
อืม
อืมๆปกติมันเข้าอยู่แต่ในรูมันสิรอดแน่เนาะเนี่ยคนจีนๆที่ก็มาวัดโยธาประสิทธิ์น่ะมื้อสองมื้อกว่าแล้วตายแล้วเด้ลมแดดตายเดี๋ยวคนจีนๆย่างมาเฮ็ดอาหารให้มาเฮาตอนมาเฮาเลี้ยงพระเลี้ยงหยังเขาเป็นคนมาจัดอาหารให้เนาะ
โอ้อีนั่นน่ะ
จีนๆย่างไปย่างมาย่างไปย่างมาตอนน้อยๆอาตายแล้วตายเมื่อวานก่อน
อืมผู้หญิงนั่นน่ะ
เป็นสโตรกตายล้มตายเลยนะร้อน.